ครับ ครับแม่ ครับ เออที่รักคุณมาพอดีเลย ผมเพิ่งวางสายจากแม่ไป พรุ่งนี้ก็วันหยุดปีใหม่แล้ว เรากลับไปเยี่ยมแม่กันนะ นี่เราก็ไม่ได้กลับไปหาแม่ตั้งนานแล้ว คุณกลับไปเตรียมตัวหน่อยนะ
ฉันไม่กลับ
ทำไมหรอ วันหยุดทั้งที เราควรจะกลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวไม่ใช่หรอ น้องหยงกับน้องสะใภ้ก็กลับมานะ นานๆจะได้มีโอกาสเจอกันที
ฉันไม่กลับด้วยหรอก ถ้าพี่จะกลับอ่ะ พี่เชิญกลับไปคนเดียวเลยนะ ฉันขอถามพี่หน่อยเถอะ ที่กันดารแบบนั้นอ่ะ พี่จะกลับไปทำไม จะอาบน้ำ น้ำอุ่นก็ไม่มีให้อาบ เข้าห้องน้ำแมลงวันก็บินเต็มไปหมดเลย ไฟฟ้าก็ไม่มีให้ใช้ ตอนกลางคืนนะมืดอย่างกับอะไร ฉันไม่ไปด้วยหรอกพี่ ไปทีนึงก็ทรมานมากเลย แล้วพรุ่งนี้ฉันก็นัดเพื่อนไว้แล้วด้วย ว่าจะไปซื้อกระเป๋า
ซื้อกระเป๋าแล้วเหรอ ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อทำไมเยอะแยะ คุณจะเปิดร้านขายกระเป๋าหรือยังไง
พี่จะกลับพี่ก็กลับไปคนเดียวสิ จะพาฉันกลับไปด้วยทำไมล่ะ
เหมย นี่เราแต่งงานกันมากี่ปีแล้ว กระเป๋าที่คุณซื้อมันยังไม่พออีกเหรอ
พี่จะไปรู้อะไร กระเป๋าแต่ละใบนะ มีแต่รุ่น Limited Edition ถ้าพลาดไป มีเงินก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าเทศกาลปีใหม่ มันก็มีทุกปี ไว้เราว่างๆ ก็ค่อยกลับไปก็ได้ที่กันดารกันดารของพี่อะหัวโบราณ
พอได้แล้ว นี่มันจะมากไปแล้วนะ เป็นเพราะหลายปีมานี้ ผมตามใจคุณมากไปใช่ไหม คุณถึงกล้าพูดจาแบบนี้กับผม พูดจาให้มันดีๆหน่อย กระเป๋าของคุณอ่ะ มันจะพิเศษแค่ไหนเชียว ใช่ บ้านเกิดผมมันอาจจะกันดารไปหน่อย แต่ผมก็เกิดและโตที่นั่น อีกอย่าง คุณรู้ด้วยเหรอว่าบ้านผมฐานะไม่ค่อยดี ผมคิดว่าในสายตาคุณน่ะ จะมีแค่กระเป๋าแบรนด์เนมและของฟุ่มเฟือยพวกนั้นซะอีก
นี่คุณ ได้ ฉันกลับก็ได้ แต่กลับบ้านฉันนะ ปีนี้น้องชายฉันจะพาแฟนกลับมาด้วย พอดีเลย น้องชายฉันเขาอยากได้รถใหม่สักคัน คนที่เป็นถึงพี่เขยอย่างคุณ ก็ควรที่จะช่วยน้องชายฉันหน่อยนะ
คุณอย่านอกเรื่องได้ไหม พ่อกับแม่ผมอ่ะท่านก็อายุมากแล้ว นี่ผมออกมาทำงานกี่ปีแล้ว ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง ที่ทำให้ผมยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ลูกอย่างผมควรทำ ขนาดตอนนี้ แค่อยากกลับบ้านไปฉลองปีใหม่ คุณยังไม่เห็นด้วยเลย ช่างเป็นอะไรที่น่าสมเพชจริงๆ
ฉัน
ไม่ว่ายังไงพรุ่งนี้คุณก็ต้องกลับบ้านไปพร้อมกับผม ไปซื้อของให้พ่อกับแม่ อะไรที่เสียก็ซื้อใหม่ อะไรที่ซ่อมได้ก็ซ่อม อะไรที่ต้องเปลี่ยน ก็เปลี่ยน แต่ถ้าคุณไม่กลับบ้านกับผม ผมก็จะเปลี่ยนเมียใหม่ไปเลย
รอด้วย ฉันกลับด้วยก็ได้